ที่คุณสร้างได้นะครับ ตอนนี้เรา มาอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านกาแฟฮูย่านะครับ ตอนนี้ก็มีเกิดเหตุนะครับเพลิงไหม้ ที่บริเวณที่ร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้ก็ไฟยังไม่ดับนะครับ สังเกตว่าก็ยังเห็นมีไฟอยู่นะครับผม มีไฟอยู่มีควันหนาคุ้งเลยนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยออกมานะครับ มาเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวถามพี่พี่โกนิดนึงพี่โก
ครับผม
ไฟไหม้ตอนกี่โมงอะพี่
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง น่าจะประมาณตีหนึ่ง
แล้วเป็นยังไงครับไหม้จากตรงไหนก่อนพอทราบไหม มาไปนี่ครับไป
คือตอนตอนมาถึงเนี่ย อ่าโอเค
ครับ
ตอนมาถึงนี่เห็นควันแล้ว
ครับ
เห็นควันไฟลุกแล้วก็เลยโทรแจ้ง
ประมาณ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งน่าจะไม่เกินตีหนึ่ง
เราไหม้จากตรงนี้ก่อนเลย
ผมอ่ะเห็นผมอ่ะผมน่าผมอ่ะเข้ามาที่ฮูย่าไม่ได้ไปดูที่สมจิตเต็นท์ เห็นไฟลุกที่ฮูย่าแล้วก็เลยไปเรียก พนักงานในฮูย่าออกมา แค่นั้นเองครับแล้วก็โทรไปแจ้งดับเพลิงดับเพลิงก็ออกมาเร็วอยู่นะเร็วอยู่ครับเร็วอยู่
ไฟยังไม่ดับเลยตอนนี้
ยังนะครับยัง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  ประชาสัมพันธ์พี่น้องแถวนี้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้รบกวนนะครับผมไม่รู้มันจะไปยังไงจะดับอะไรเมื่อไหร่เตรียมตัวให้พร้อมครับ ขอบคุณมากครับพี่นุครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับพี่โกนะครับก็พอดี